เอาซินออกนะครับซินนี้เพราะว่าอีกลูกหนึ่งมันแตกนะครับ เราก็เลยจะเปลี่ยนพร้อมกันนะครับ ลูกเดี๋ยวมาออกก่อนนะครับผมก็ออกประมาณนี้ จะออกยากไหมครับ ออกยากอยู่นะ แต่ใส่ก็ยากนะครับ แทงเหล็กให้เข้าไปอย่างนี้นะครับ พอแทงเหล็กเราต้องจุ่มน้ำแฟบด้วยนะครับ นี่น้ำแฟบนะครับจุ่ม ตัวนี้มันขาดเราต้องทำ มันกรอบแล้วนะครับตัวนี้มันขาดแล้ว เพราะว่ามันจะหมดอายุมันนะ นี่ก็ออกนะครับ แต่เวลาใส่ก็ใส่ยากนะครับนี่ เวลา ที่เราเอาใส่แล้วก็ยิ่งใส่ยากนะครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับ ซื้อมาใหม่25 บาทนะ แล้วก็ จุ่มน้ำแฟบนะครับจุ่มน้ำแฟบ นะครับบางคนก็ใช้ แต่ละคนก็ทำไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าของเขาโรงงานเขาใช้เครื่องใส่นะ ใช่ไหมของเรามันไม่มีเครื่องใส่นะครับ ผมก็ จะใช้มือครับ ใช้มือนี้ กดลงไปสองข้าง ยากนะครับเล็บมือเนี่ยอย่าให้คมนะครับเล็บมือ นะครับ เข้าแล้วครับ ต้องใส่ให้มันหัวบานๆมาอยู่ข้างนี้ด้วยนะครับ ก็ ทำ ถ้าไม่เคยทำมันก็ยากอยู่นะ นี่ครับ เป็น ปั้มเบคนะครับ ต้องใส่น้ำแฟบด้วยนะถ้าไม่ใส่น้ำแฟบยากหลายเท่านะครับ ทั้งเอาเข้าเอาออกนะครับขนาดเราไปซื้อ คนขายก็บอกว่ามันใส่ยากนะ บางคนซื้อไปแล้วใส่ไม่ได้ก็มีนะ นี่ครับวิธีการใส่ อันนี้มันยางมันหลายปี ขนาดงัดมันยังขาดเลยคือมันไม่ยืดหยุ่นแล้วนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนไปข้างหนึ่งแล้วผมก็เลย ต้องเปลี่ยน2อันนะครับนี่ เปลี่ยน2อันแล้วนะครับนี่เป็นยางใหม่นะครับ ทั้ง2อัน นะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตกลงเป็นได้เปลี่ยนใหม่ทั้งสองนะครับ เป็น ตรงนี้มันจะอยู่กลางนะครับ ชวบมันก็จะดันเข้าหากันอย่างนี้ ชวบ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 อย่างนี้นะ โอเคนะครับ นี่มันก็จะเข้าอย่างนี้ เพราะแต่ก่อนนี่ยางเก่ามัน แบบว่า มันหลวมมันอยากหลวมๆสักหน่อยนะวันนี้เราใส่ยางใหม่ นี่ ทำความสะอาดอยู่นะครับโอเคนะครับ